เอาเลยค่ะสามเรื่องเป็นไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย แรกเลยเรื่องแรก
เรื่องแรกครับ
อ๋อเรื่องแรก
เอาเรื่องไหนก่อน
เรื่องไหน
กิจเริ่มก่อน
เอาแบบ
สามเรื่อง
รวมรวมก่อนก็ได้ค่ะมาเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้เทอมสองสยองขวัญ
ในเชิงไหนดีอ่ะ
ผมมัวไปก่อนก็คือมันจะเป็นภาพรวมอะครับมันจะเป็นเหมือนตำนานของมหาลัยแต่ละมหาลัยนะฮะที่เราหยิบยกออกมาเล่าในแบบ รูปแบบหนังผีนะครับเป็นตำนานผีของแต่ละมหาลัยแล้วก็มันก็จะมีทั้งหมด 3 ตอนด้วยกัน แล้วก็แต่ละตอนเนี่ยอารมณ์ของมันก็จะแบบดีไซน์ให้มันแบบแตกต่างกันไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
ก็เกี่ยวกับหมอหมอแพทย์อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ก็จะมี เหมือนเป็นสามมหาลัยเลย ก็คือแต่ละมหาลัยก็มีเรื่องเล่าแต่ ทุกคนที่เคยเรียนมหาลัยก็จะแบบว่าแต่ละที่ก็จะมี เรื่องผีประจำที่ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นสามรส จากสามมหาลัย
part สาม part เนี่ยมันมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ
อ่ะ part แรกก่อน
ได้ค่ะ ก็จริงๆ part แรกเหมือนเน้นเล่าไปที่เรื่องราวของตัวละครเพื่อนผู้หญิงสองคนที่เหมือนเป็นเฟชชี่นะคะ แล้วก็เข้ามาในมหาลัยเนี้ยแล้วก็เจอ เรื่องสยองขวัญ แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆทำให้เขาต้องเหมือนแก้ไขแก้ปมปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ ชีวิตนักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งที่แบบว่า หลังจากเข้ามาเรียนแล้วโอเคการเรียนแพทย์มันยากอยู่แล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเจอ กับเรื่องเล่าบางอย่างของมหาลัย แล้วก็ต้องเอาชีวิตรอด โดยขณะเดียวกันนะเขาก็ต้องตอบคำถามของตัวเอง แล้วก็แบบว่าพยายามจะ หาคำตอบให้ตัวเองให้ได้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยเหมาะกับสิ่งที่เขากำลังจะเรียนหรือเปล่า
โอเคก็เรื่องสุดท้ายก็เรื่องที่3นะฮะอยู่ท้ายสุดเลยก็เล่นโดยกิจกับเบลนะครับข้างในมันก็จะเป็นเรื่องของ ผมมันจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าปั่นป่วนมากๆเป็นหนังที่แบบปั่นป่วนไม่มันจะฉีกจากเรื่องแรกนิดนึงสองเรื่องแรกนิดนึงซึ่งสองเรื่องแรกก็จะมีอารมณ์ที่แบบต่างกันเรื่องที่3ก็จะกระชากอารมณ์อีกแบบนึงอีก มันจะเป็นเรื่องของตำนานมหาลัยหนึ่งที่แบบว่าเขาว่ามหาลัยเนี้ยตรงตึกวิทย์เก่าเนี่ยผีเยอะมากตั้งแต่แบบข้างหน้าตึกข้างล่างตึกข้างบนตึกในลิฟต์อะไรผีเต็มไปหมดเลย ทีเนี้ยมันผีก็อยู่อย่างนั้นแหละแต่ว่าอยู่ดีมันดันมีมนุษย์คนหนึ่งที่แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นเขาก็คือแบบว่าดูแบบเชิมดูเซอร์มากก็คือไอ้กิจเล่นเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็ดันไปพาผีทั้งหมดเนี่ยออกมาจากตึกวิทย์เก่าไปอีกที่หนึ่งเรื่องราวปั่นป่วนก็เลยเกิดขึ้นครับผม
นักแสดงบ้างครับเขาเป็น ตรงกลาง
อ๋อค่ะ
เป็นแยกแต่ละคู่เลยแต่ละเรื่องเลย
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะค่ะก็เป็นครั้งแรกที่เบลกับกิจได้ร่วมงานกันนะคะก็สนุกมากเลยค่ะคือหนังผีเรื่องเราจะ ออกไปแนวแบบว่าเสียดสีสังคมแล้วก็ comedy นิดนึงเนาะช่วยพูดหน่อยไหมคะอยากพูดอะไรไหมอยากพูดนะ
ครับ ผมกำลังคิดว่ามันเสียงมันไม่น่าจะเข้าไมค์นะ
เราขยับ
เนี่ยที่คุณพูดไปไม่น่าจะเข้าเลย เอาใหม่พูดใหม่
โอเค ส่วนเรื่องของเบลกับกิจนะคะ ก็คือจะ อาจจะแบบไม่น่ากลัวเท่าสองเรื่องแร
ใช่
เสียดสีสังคมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ก็
นิด
เป็นเกี่ยวกับการเล่าเกี่ยวกับเชิงสังคมมากกว่าหนังผี
ค่ะ
ซึ่งแบบว่าก็เปรียบเปยนะครับว่าสังคมเราก็ยังพัฒนาแบบความคิดอาจจะพัฒนาไปไกลแล้ว แต่บางทีเนี่ยเราก็ยังเชื่อเรื่องผีอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบยึดติดโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพยายามเปรียบเปยให้ได้เห็นว่านักศึกษาแพทย์ก็ยังพูดเรื่องผีกันอยู่อะไรแบบนี้ครับ
ก็ยังพูดเรื่อง
ใช่
ผีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
ผิดคณะผิดคณะ
ฮะ
อะไรนะคะ
คู่จิ้นกัน
เลยคู่จิ้นเลยมา
ผมยืมเหรอโอเคขอโทษ
สนิทกันเลยเป็นคู่จิ้นกัน ก็เพราะว่าอาจจะเพราะในกองเราเจอกัน
ใช่
ก็เราได้เล่น MV ด้วยมันก็เลย
ใช่
จิ้นกัน
รักหลุดจิ้นไหมครับ
เจอแล้วสนิทครับ สนิทแล้วค่าตัวก็ลดลงก็เลยจ้างไปทำงานครับใช่ครับ
มันก็จะเป็นฟรีแทนเนาะ
ใช่ใช่ใช่อย่าสนิทกับเรานะ
คือความสนิทเนี่ยเต็มร้อยให้เท่าไหร่
เต็มร้อยผมว่าแม่งเกินร้อยไปนานแล้ว
เออ
ดีหรือไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีครับไม่ดี
ความสนิทของเราเนี่ยมันมีผลต่อการเข้าคู่กันได้ยังไงเขาเล่นเป็นพี่น้องกัน
มันจะเถียงกันกัดกันมากกว่าครับ
มันจะกล้าเล่นกัน
ใช่
ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ยังดีที่แบบว่าเล่นเป็นพี่น้องครับ ก็มีซีนแบบด่ากันอะไรเงี้ยก็จะกล้าด่ากันมากขึ้นใช่ครับ
อ่ะเจมส์กับนาน่าเจมส์กับนาน่า
อ่ะเราถอย เดี๋ยวเขาจะไม่ได้ยินเสียง
หนูเล่นเป็นแฟนกันเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะร่วมงานกัน
คู่นี้เป็นไงบ้าง
เอาเลยครับ
พี่เจอเลยค่ะ
ก็ดีครับเป็นครั้งที่สองที่ได้กลับมาร่วมงานกับนาน่าหลังจากเรื่องคนคนจางที่ผ่านไปนานแล้วแหละครับผมก็ครั้งนี้ก็ได้กลับมาร่วมงานในกันอีกครั้ง แต่ว่าเปลี่ยนจากพี่น้องเนาะเป็นญาติกันมาเป็นแฟนกันเนี่ยครับผมเรื่องนี้ แต่ว่าก็ดีครับพอเราเคยทำงานด้วยกันมาแล้ว มันก็เลยรู้ way การทำงานกันเนี่ยฮะก็เลยถามว่าทำงานได้ flow ไม่มีอะไรยากเท่าไหร่
มันเขินไปแล้วเล่นต้องเล่นเป็นแฟนกันเขินไหม
ไม่เขินครับผมว่าสุดท้ายก็เหมือนปกติ
เราไม่เขินแล้วนาน่าเขินไหม
ค่ะ
เขินยังไง
ก็เขินยังไงก็เพราะว่าแบบว่าไม่เคยคิดนะคะว่าแบบจะต้องมาเล่นเป็นแฟนกับพี่เจมส์เพราะตอนแรกเราก็เล่นเป็นพี่น้องกันไง
พี่เจมส์แนะนำเรื่องการแสดงยังไงบ้าง
ผมไม่นะน้องเขาเล่นได้อยู่แล้วผม
คือพี่เจมส์ตุยมากเลยค่ะวันที่ถ่ายเพราะพี่เจมส์เข้าทุกซีนเลย
เป็นนาน่าให้นาน่าช่วย
ประเด็นคือนาน่าช่วยกับพี่เจมส์ยังไงบ้างเมื่อกี้บอกนาน่าช่วยอยู่
หนูช่วยแกล้งพี่เจมส์ค่ะหนูแกล้งพี่เจมส์เยอะจนพี่เจมส์บอกเอานาน่าไปเก็บ
อีกคู่หนึ่ง
อีกคู่หนึ่งบ้าง
ของเรา
อ๋อ
อ๋อไม่พี่อ๋อด้วย
คิดว่าแบบว่ามันจะพูดมาไปเรื่อย
part ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
ก็ part ของสิกกับพี่แคร์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเชียร์ปีสุดท้ายค่ะ รู้สึกว่าความน่าสนใจของเรื่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสียงซะส่วนใหญ่เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งทุกคนก็จะรู้สึกว่าห้องเชียร์เนี่ยเป็นอะไรที่ครึกครื้นใช่ไหมคะแต่ว่าในครั้งนี้เราจะเอามานำเสนอในรูปแบบของเรื่องสยองขวัญค่ะก็จะเป็นดราม่า
ฟินกันไหมคะ
โอ้ยมันจะ spoil หรือเปล่าหยอกๆ ไม่ได้แบบไม่ได้เป็น
แน่นอน
ใช่สนุกแน่นอนค่ะ
อ่ะตัวแทนฝากเลยค่ะ
ตัวแทนฝากหน่อยค่ะ เอาเป็น
แค่เลย
แค่เลย
ค่ะก็
ใครยังไม่พูดหน่อย
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์ของเราด้วยนะคะเทอมสองสยองขวัญค่ะ ก็ตั้งใจมากๆแล้วก็สนุกแน่อุ้ยโดนไมค์ขอโทษค่ะ สนุกแน่ๆแล้วก็ครบทุกรสชาติแน่นอนค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ